ตอนนี้เราอยู่วัดท่าเมืองใหม่ ตำบลห้วยขยุง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรา จะไปดูแม่น้ำมูลกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปชมกันนะครับว่า คนสองริมฝั่งแม่น้ำมูลนี่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ชาวบ้านแถวนี้ก็ น่าจะเป็นการเลี้ยงปลากระชังนะครับ แล้วก็ ตกปลานะครับ วิถีชาวบ้านเรียบง่ายนะครับ อากาศดีลมแรงครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปบ้านท่าลาดกันต่อครับ
แม่บ้านนี่แหละ เขาบอกว่า มาถางป่าให้หน่อยถาง เข้าไปบ้านห้วยขยุงญาติทางนี้เจออีกไปบ้านไหนเป็นนักเรียนเหรอท่องเที่ยวไม่ ผมมาหาทำงาน เขาก็ให้ไปทำงานก็อยู่ไปอยู่มา ญาติเขามาอยู่กับเขาเขาเรียกลูกรักก็เลยอยู่กับเขาซ่อมรถ จักรยานแต่ก่อน นี่แหละคุยให้ฟัง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ท่าลาดกันต่อนะครับ ครับ โอเคครับ
ตัวอะไรคะ บัส บัส อ้วนจังเลย มันใส่ด่างไว้ มันใส่ด่าง หั่นล่ะ ตลกละ ใบดำ หัวหน้าดำ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านท่าลาดแล้วนะครับ ครับ ชมบรรยากาศข้างในนะครับ และนี่ก็เป็นของฝากจากเมืองเลยนะครับ
หน่อไม้ของเรา
เอาไปนั่งขึ้นกันเลยเหยียดขา มา กันว่าเหยียดขามันที
ต้องออกไปไกลถ่ายรูปก่อน
โอ้ไม่ต้องไป ไม่ได้ เอาอยากถ่ายกับถ่ายดีแล้วย่าต่อพุงนี่แหละถ่าย
ทายไว้แน่
เดี๋ยวให้
นกก็จะบัง
ก่อนเนี่ยโอ้ย บ่บังให้
ได้สิให้กันแหละลูกกับแม่บัน
ลูกกับแม่เนี่ยที่มันให้กันดี
มาลูกมาอันผูกแขนทวดผูกแขนให้ลูก
มาไหมทวดผูกแขนให้เร็ว
แต่คอยเลี้ยวหรือแม่นบอก
เร็วเร็ว
หนึ่ง
จาก ไปเร็วยายน้องก็มา แขนให้ลูก ยายน้องก็มา
กันเลี้ยวมากตอนนี้ไปนั่งได้นอก
แก้ว
ไป ให้เหยียดขาเหยียด อันนี้มันจัง
อันไปถามยายน้องว่ามันมีจักนางก็มันมีจักนางก็ลูกพ่อใหญ่หลดลูกแม่ใหญ่ มีหกนาง มีหกนาง มันมีจักนางถ่ายรูปไว้หมดสุนางเนี่ยนะมันเป็นหมู่ไว้เนี่ยมันจุกไว้เนี่ย
เอา จังสี่เดี๋ยว
ขาหลานอยู่ใส่
จังน้อยจังน้อย
มีหกนางลูกพ่อใหญ่
และถ่ายรูป